เธอนี่นะเป็นผู้หญิงแท้ๆอย่าปล่อยให้มอมแมมแบบนี้สิแล้วนี่บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เปล่า ค่อยยังชั่ว อืม ช่วยเราเอาไว้อีกแล้วอ่ะ แบบนี้เราก็เป็นหนี้บุญคุณตานี่เพิ่มอีกนะสิเอาล่ะอย่างนี้ต้องรีบเคลียร์ขอบคุณเคลียร์ทุกอย่างให้จบแต่แต่พูดยากชะมัดอะ อะไรนะ จ้า ทำอะไรของเธอเนี่ย ก็อย่าเข้ามาเงียบๆแซ่ ฟังนะตติบ้าหา ฉันมีเรื่องจะบอกนาย อะไรจะชวนทะเลาะหรือไง ไม่ใช่ฟังฉันก่อนสิ งั้นก็รีบว่ามาคือว่าฉันคือ ฉันรู้จักคือตอนที่ฉัน ได้ยินเสียงกลองดังปะโอ้ยตื่นเต้นจนหัวใจจะหลุดออกมา เฮ้ยยังไงก็ต้องพูดให้ได้ ฉันเฮ้ หลบอุ๊ไอไอไอออก อย่าเสียงดังทามาโมะยังอยู่แถวนี้ ถ้ามันเจอเราคงสู้กับมันไม่ไหวเรารีบหนีให้พ้นดีกว่า จุย อ้าวอ้าวถ้าไม่รีบออกมาเดี๋ยวโดนระเบิดไม่รู้ด้วยนะ นี่มันหางอะไรกันเนี่ย อ๋อโถเอ้ยอย่าว่าแต่พูดเลย ไปหลบอยู่ไหนกันจ้าออกมาซะดีๆแบบนี้แค่เอาตัวรอดยังยากเลยอะ โห เนี่ยนะ นี่นะเหรอที่อาวุธที่จะใช้ปราบมัน ใช่ ธนูคันนี้เป็นธนูเวทคันเดียวกับที่ใช้ปราบทามาโมะในอดีต ถ้ามีเจ้านี่ก็จัดการได้สินะ ถ้างั้นเราเลยไปช่วยปีเราไปจัดการปีศาจชั่วกันเถอะ ปีศาจชั่ว ข้าว่าไม่ใช่ฉันนั้นนะ เอ๋ อีหนอใหญ่ทามามะ มาเที่ยวญี่ปุ่นแท้ๆแต่กลับกลายเป็นทริปวิ่งหนีระเบิดไปได้อะ ยายจิ้งจอกนั่นกลายเป็นหินอยู่ตั้งหลายพันปีพอกลับร่างกลับสู่ร่างเดิมก็เลยอาละวาดใหญ่ ที่กลายเป็นหินเพราะทำร้ายคนอื่นก่อนไม่ใช่หรอก็จริง ทำตัวเป็นเด็กเรียกร้องความสนใจไปได้ ก็อาจจะใช่ แต่ว่าคนที่เรียกร้องความสนใจก็คือคนที่เหงาไม่ใช่หรอเหงาแต่ถ้าทำตัวแบบนี้ คนอื่นๆก็ยิ่งไม่อยากเข้าใกล้นี่นา หาตัวเจอสักทีตัวเกะกะอย่างเธออยู่เงียบๆกันแล้วกัน เอาไออึกอะไออีอุ่นอักอะ จะบอกให้ก็ได้ ข้าต้องสูบวิญญาณมนุษย์เพื่อเพิ่มพลังยิ่งเจ้าของวิญญาณเพียบพร้อมและเข้มแข็งมากเท่าไหร่พลังก็ยิ่งสูงเท่านั้น บุรุษเช่นกียุนนั้นหายากข้าจึงอยากได้ตัวเขายิ่งนัก เรารีบหาทางออกไปจากที่นี่กันดีกว่าไปกันเถอะ อืมเรารีบไปกันเถอะ อะนั่นทามะโมะ เฮ้ยตาตีแว่นมองไม่เห็นเราเหรอโอ๊ยขยับไม่ได้พูดก็ไม่ออกอย่าไปหลงอย่าตาตาตีอย่าไปหลงกลทามะโมะนะคุณแม่ของทามะโมะ คิดคิดแล้วก็ช่างน่าเสียดายยิ่งนักที่ต้องสูบวิญญาณคนคนนี้แต่ถ้าเราไม่ทำเราจะกลับอาจจะกลับไปเป็นหินอีกก็ได้ รีบจัดการดีกว่ากิยุนเอ้าเป็นอะไรนะ ข้อเท้าแพลงตอนตกมาเมื่อกี้นะไม่คิดว่าจะบวมขนาดนี้ อ่ะนี่ฉันมียาดีทาซะ เดี๋ยวก็หาย ไม่เจ็บแล้วล่ะบอกแล้วว่ายาดีงั้นไปกันเถอะอย่าไปนะนั่นไม่ใช่ฉันรู้ตัวสักทีสิกิยุน นี่เธอน่ะเลิกหลอกฉันสักทีเถอะ ทามะโมะกิยุน เอ๋ทามะโมะอยู่ตรงนู้นต่างหากพอเถอะ คนอย่างเธอไม่มีทางปลอมเป็นยายทิวาได้หรอก จะบอกข้าสู้ยินนั่นได้หรือตาตี ทิวาน่ะไม่อ่อนโยนขนาดนี้หรอกน้อย กระโดกกระเดกเหมือนลิงแถมไร้ความละเอียดอ่อน แบบผู้หญิงไม่มีทางใส่ใจคนอื่นแบบนี้ได้หรอก <laughs> ตาบ้าทั้งๆที่ มารยาของข้าใช้ไม่ได้ผลทุกที่ไม่ว่าจะจีนอินเดียหรือญี่ปุ่นแต่กลับต้องมาพ่ายให้ความบ้าของเยลิงนี่ไงนะ เฮ้ยไม่ยอมง่ายๆหรอกแหมไม่เอานะกียุนอย่าพูดอย่างนั้นสิ คุณทิวาเจ้าค่ะ ยูริ ยูริจริงหรือเปล่าเนี่ยถ้าจริงก็ไม่ควรให้เข้ามาเจอเธออยู่นี่นะห้ามไปไหน อืม ไม่เหมือนกันตรงไหนนะอ้าตะกะจี้ไหนดูซิว่าเธอมีอะไรที่พอจะ อะ อะไรนะจดหมายชี้ได้ จะทำอะไรนะอย่าเอาไปนะ กิยุนไม่เห็นเจอเลยอะ นั่นมันจดหมายของฉัน ห้ามอ่านนะ